ขอบคุณสองล้านดวงใจเด้อพี่น้อง เข้ามาก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้อง กดต้องอัพให้หน่อย สวัสดีค่ะ พี่น้องที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจ <coughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสี่ล้านดวงใจเด้อพี่น้องมาสี่ล้านดวงใจแล้ววันนี้ ขอบคุณสี่ล้านดวงใจพี่น้อง มาสี่ล้านดวงใจแล้ว สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สี่ล้านดวงใจ ขอบคุณ เอฟ ซี สี่ล้านดวงใจเด้อพี่น้องมาสี่ล้านดวงใจแล้ว มาแล้วมาแล้วสี่ล้านดวงใจแล้ว มาให้พลังแรงใจแล้ว Hello my friend thank you you so much welcome the my house Duangduean thank you มาแล้วมาแล้ว my friend มาแล้ว my friend มาแล้วมาเป็นกำลังแรงใจให้แล้ว thank you ยู เค มาจากประเทศไหนน้อ my friend นี่เนาะ My friend มาจากประเทศอะไรเนาะหวัดดีค่ะสามล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อ Where you come from มาจากประเทศอะไรเนาะ Where you come from Where you come from มาจากประเทศหยังเนาะพี่น้องเอ้ยขอบคุณสี่ล้านดวงใจ Where you come from Where you come from ขอบคุณทั้งสี่ล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆ Love love hello everyone for watching thank you so much welcome the my house Duangduean thank you Love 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 สวัสดีค่ะห้าล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องห้าล้านดวงใจห้าล้านดวงใจ ดึกแล้วกันนอน อ้าวโอมจงลงวันนางว่าถ้าขึ้นบ่หันฮะหวัดดีค่ะ คุณโตเตเออข่อยไปเบิ่ง accent ข่อยยังบ่ทันพอร้อยตัวข่อยไปเบิ่งแล้วข่อยได้เก้าสิบเก้าสิบเท่าใดนะเหลืออีกเก้าสิบเท่าใดน้อลืมอีกละนั่นล่ะเหลืออีกอยู่หลายเติบอยู่ซั่วข่อยสิพอร้อยได้เก้าสิบเท่าใดนี่ล่ะข่อยหัวแต่ไปเบิ่งมาหันขอบคุณหลายๆเด้อหกล้านดวงใจ ขอบคุณคุณโตเตเด้อหวัดดียามมื้อคืนเด้อคุณโตเตเอ้ยข่อยไปเบิ่งแล้วบ่บ่อันนั้นคุณโตเตก็สวัสดีทุกท่านเด้อพี่น้อง ขอบคุณหกล้านดวงใจ Love love hello everyone for watching thank you so much welcome the my house Duangduean thank you.